ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า เย่เฉินพิชิตตระกูลซูและวังว่านหลง เมื่อได้ยินเช่นนี้ ซุนจื้อตงรู้สึกตื่นตระหนก พูดว่า คุณหนู นี่ นี่ไม่เป็นเรื่องเกินจริงไปหน่อยหรือ ด้วยความแข็งแกร่งของตระกูลซูนั้นเข้มแข็งกว่าตระกูลเย่อยู่แล้ว ยังมีความแข็งแกร่งของวังว่านหลงที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน มีทหารรับจ้างในอาณัติหลายหมื่นคนตอนนี้ว่ากันว่าพวกเขาได้สร้างฐานถาวรของตนเองในตะวันออกกลาง องค์กรเช่นนี้จะถูกเย่เฉินพิชิตได้อย่างไร ลินหวานเออพูดเสียงเบา ความแข็งแกร่งของเย่เฉินนั้น เกินกว่าที่วังว่านหลงจะเทียบได้ มิฉะนั้น เมื่อตระกูลซูและวังว่านหลงไปที่ภูเขาเย่หลิงพร้อมกัน ไม่มีทางที่เย่เฉินจะอยู่รอดได้ แม้ว่าเราจะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบนภูเขาเย่หลิงในวันนั้น แต่เราสามารถเห็นได้จากผลลัพธ์ว่าเย่เฉินไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ซึ่งสิ่งนี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าตระกูลซูและวังว่านหลงล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงบนภูเขาเย่หลิงในวันนั้น หลังจากหยุดชั่วคราวหลินหวานเออก็พูดอีกครั้ง อย่างที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ ศัตรูที่อยู่ในสายตาของเย่เฉินคือพวกชิงฮุ่ย เขาเป็นเช่นเดียวกับฉัน มีความบาดหมางกับพวกชิงฮุ่ยถึงขั้นไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้า แต่เขาแข็งแกร่งกว่าฉันมากฉันยังคงถูกไล่ล่าสังหารจากพวกชิงฮุ่ยตั้งแต่ตะวันออกกลาง ถึงกลับต้องไปซ่อนตัวในทิเบต ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหลบซ่อนตัว แต่เขากลับกล้าเปิดฉากโจมตีพวกชิงฮุ่ยอย่างแท้จริงในความมืด จากมุมมองนี้ วังว่านหลงจะหยุดเขาได้อย่างไร หากต้องการ บนภูเขาเย่หลิง เขาสามารถสังหารบุคคลหมายเลขหนึ่งของวังว่านหลงได้อย่างง่ายดาย ซุนจื้อตงคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นขมวดคิ้วพูดว่าเช่นนี้เป็นว่าข่าวลือที่ว่าตระกูลเย่ยกทรัพย์สินครึ่งหนึ่งให้กับวังว่านหลง เป็นระเบิดควันที่ถูกปล่อยออกมา ลินหวานเออพยักหน้า พูดอย่างจริงจัง พูดให้แม่นยำ มันควรจะเป็นระเบิดควันที่เย่เฉินเป็นคนปล่อยออกมา หลังจากพูดจบ ลินหวานเออก็นึกถึงเรื่องบางอย่างได้ ถามคนทั้งสองว่า ใช่แล้ว หลังเหตุการณ์ที่ภูเขาเย่หลิง ทางด้านตระกูลซูและวังว่านหลงมีข่าวใดเป็นพิเศษหรือการเปลี่ยนแปลงใดหรือไม่ การเปลี่ยนแปลง ทั้งสองมองหน้ากัน ชิวอิงซานเริ่มพูดก่อนว่า ฉันไม่รู้สถานการณ์ของตระกูลซู แต่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในวังว่านหลง เท่าที่ฉันได้ยินมา พวกเขามีบทบาทมากในซีเรีย และร่วมมือกับอีซูชิปปิ้งเพื่อผูกขาดการคุ้มกันติดอาวุธในอ่าวเอเดน ยิ่งกว่านั้น ก่อนหน้านี้พวกเขาได้กวาดล้างองค์กรโจรสลัดที่อ่าวเอเดนในคราวเดียวเหล่าโจรสลัดพวกนั้นหวาดกลัวจนหมดสิ้นหนทาง และตั้งแต่นั้นมา ตราบเท่าที่เรือถูกคุ้มกันโดยกองกำลังติดอาวุธของวังว่านหลงไม่มีโจรสลัดคนไหนกล้าเข้าใกล้ ลินหวานเออพยักหน้าการเปลี่ยนแปลงนี้บอกไม่ได้ว่าไม่ยอดเยี่ยมเมื่อคิดดูแล้วน่าจะมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญอยู่เบื้องหลังซุนจื้อตงคิดอยู่ครู่หนึ่งพูดว่าเมื่อมาคิดดูให้ดีมันก็มีเรื่องแปลกหลังจากมีข่าวออกมาในวันนั้นว่าตระกูลซูและวังว่านหลงได้รับชัยชนะครั้งใหญ่บนภูเขาเย่หลิงตระกูลซูก็เก็บตัวเงียบบางคนบอกว่าพวกเขารับโชคลาภโดยไม่ให้เป็นเรื่องอื้ออึงแต่ฉันมักจะรู้สึกว่าก่อนที่จะไปภูเขาเย่หลิงพวกเขาทำเป็นเรื่องใหญ่โตไม่มีเหตุผลให้พวกเขาที่หลังจากได้รับชัยชนะจะรับโชคลาภอย่างเงียบๆนั่นเป็นเหมือนกับการปิดหูขโมยกระดิ่งไม่ใช่หรือสิ่งนี้ทำให้ฉันประหลาดใจกับเหตุการณ์นี้เสมอต่อมาตระกูลซูเปลี่ยนผู้นำตระกูลอย่างรวดเร็วผู้นำตระกูลคนก่อนซูเฉิงเฟิงเกษียณและส่งต่อตำแหน่งผู้นำให้กับซูจือยูหลานสาวคนโตวัย ยี่สิบสี่ ปีของเขาส่งมอบตำแหน่งให้หลานสาวคนโต บทที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ ลินหวานเออพึมพำด้วยท่าทางสับสนทำไมถึงมอบตำแหน่งสืบทอดผู้นำตระกูลให้กับหลานสาวที่อยู่ในรุ่นหลานควรเลือกบุตรชายจากรุ่นลูกเป็นลำดับแรกก่อนไม่ใช่หรือจากนั้นลินหวานเออถามซุนจื้อตงหรือว่าตระกูลซูมีทายาทเพียงไม่กี่คนซุนจื้อตงรีบพูดเรียนคุณหนูตรงกันข้ามบุตรธิดาทั้งเจ็ดของตระกูลซูได้ชื่อว่าเพียบพร้อมในทุกด้านบุตรชายห้าคนบุตรสาวสองคนพวกเขาอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างตัวสำหรับหลานยังมีมากกว่านี้อีกน่าแปลกลินหวานเออขมวดคิ้วและพูดว่าในเมื่อมีลูกชายห้าคนเหตุใดจึงส่งต่อตำแหน่งผู้นำตระกูลให้หลานสาวคนโตโดยตรงยังไม่ต้องพูดถึงว่าหลานสาวคนโตนี้เป็นผู้หญิงเพียงแค่เขามอบตำแหน่งข้ามรุ่นลูกเลือกหลานโดยตรงเพื่อสืบสกุลสิ่งนี้จะทำให้ลูกชายทั้งห้าไม่พอใจได้อย่างง่ายดายแม้แต่พ่อผู้ให้กำเนิดของซูจือยูก็คงจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับความจริงที่ถูกเพิกเฉยนี้ได้โดยตรงลินหวานเออพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งในตอนนั้นหมิงเฉิงจูให้การยกย่องพระนัดดาหมิงซวนจงเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นเฉิงจูก็ไม่ได้ส่งมอบบัลลังก์ให้กับซวนจงโดยตรงแต่ต้องส่งมอบบัลลังก์ให้กับเยินจงก่อนแล้วค่อยทำการเปลี่ยนแปลงในภายหลังแม้ซูเฉิงเฟิงให้ความคาดหวังกับซูจือยูอย่างมากแต่ตำแหน่งนี้ควรส่งผ่านบิดาของซูจือยูก่อนแล้วจึงให้บิดาของเธอส่งต่อตำแหน่งให้กับเธอโดยวิธีนี้รากฐานของซูจือยูจึงจะมั่นคงไม่เช่นนั้นพ่อหนึ่งคนอาสี่คนและอาหญิงอีกสองคนเป็นผู้อาวุโส เธอเป็นแค่หลานสาวเข้ามายึดตำแหน่งนี้โดยตรง เธอจะยึดไว้ได้อย่างไร แม้ว่าซูเฉิงเฟิงจะคอยอยู่เบื้องหลัง แต่เป็นเรื่องยากสำหรับซูจืออยู่ในการที่จะควบคุมตระกูลซูได้ทั้งหมด ซุนจื้อตงนึกถึงเรื่องบางอย่างพูดว่า ใช่แล้วคุณหนู หลังจากซูเฉิงเฟิงมอบตำแหน่งผู้นำให้ซูจืออยู่ จากนั้นเขาก็เกษียณตัวเอง ว่ากันว่าเขาไปอยู่แอฟริกาเพื่อใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญในวัยเกษียณ คิ้วของหลินหวานเออยิ่งขมวดแน่นยิ่งขึ้น เขาส่งซูจืออยู่ขึ้นบนหลังมาพยศที่ดุร้าย ไม่เพียงไม่ช่วยเธอฝึกมาพยศที่ดุร้ายตัวนี้ แต่กลับเกษียณตัวเองออกไป เขาทำเช่นนี้ แม้ซูจืออยู่มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเพียงใด คงเป็นไปไม่ได้ที่จะรั้งตำแหน่งนี้ไว้ได้ ซุนจื้อตงยักไหล่กล่าวว่า แต่ว่าตำแหน่งผู้นำตระกูลของซูจืออยู่นั้นมั่นคงมาก หลังจากรับช่วงต่อ เธอได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายติดต่อกัน ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ การลงนามร่วมมือกับตระกูลอิโตะในญี่ปุ่น เพื่อก่อตั้งอีซูชิปปิ้งขึ้นมา หลินหวานเออกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง จากมุมมองธรรมชาติของมนุษย์ หากซูจืออยู่สืบทอดตำแหน่งผู้นำตระกูล เป็นไปไม่ได้ที่พ่อ อา และอาหญิงทั้งหลายของเธอจะไม่คิดกระด้างกระเดื่อง อีกทั้งซูเฉิงเฟิงไม่ได้อยู่ข้างเธอเพื่อช่วยเธอระงับสถานการณ์ พูดตามเหตุผล นี้เป็นเหมือนตาชั่งอันหนึ่ง โดยมีซูจืออยู่ผู้โดดเดี่ยวอยู่ที่ปลายด้านหนึ่ง และปลายอีกด้านหนึ่งเป็นผู้อาวุโสทั้งเจ็ดของเธอ และปลายอีกด้านหนึ่งเป็นผู้อาวุโสทั้งเจ็ดของเธอ ด้านที่ตาชั่งถูกถ่วงน้ำหนักลง จะต้องเป็นฝ่ายผู้อาวุโสทั้งเจ็ด การควบคุมของซูจืออยู่ที่มีต่อตระกูลจะค่อยๆถูกทำลายไป แต่ถ้าคุณบอกว่าเธอนั่งอยู่บนนั้นได้โดยสงบไร้คลื่นลม มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว เมื่อกล่าวถึงตอนนี้ หลินหวานเออเน้นย้ำน้ำเสียงของเธอเล็กน้อย พูดอย่างหนักแน่น เบื้องหลังซูจืออยู่ ต้องมีคนที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อช่วยเธอควบคุมสถานการณ์หรือสมดุลของตาชั่งที่กล่าวถึง และผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังซูจืออยู่ สามารถจับปลายตาชั่งด้านซูจืออยู่ได้อย่างมั่นคง ไม่ปล่อยให้ผู้อาวุโสทั้งเจ็ดของเธอเคลื่อนไหวได้ ซุนจื้อตงอุทาน คุณหนู จากการวิเคราะห์ของคุณ คนคนนั้นต้องเป็นเย่เฉิน ใช่ หลินหวานเออพยักหน้าพูดว่า หากเป็นเช่นนี้ ตักกะทุกอย่างก็ราบรื่น เย่เฉินเอาชนะตระกูลซูบนภูเขาเย่หลิง จากนั้นแต่งตั้งผู้นำตระกูลคนใหม่ของตระกูลซู แม่ซูเฉิงเฟิงไม่เต็มใจที่จะปล่อยมือ และไม่ว่าบุตรชายหญิงทั้งเจ็ดของเขาจะไม่เต็มใจเพียงใด สิ่งที่ทำได้มีเพียงยอมรับอย่างเชื่อฟัง ไม่กล้ามีแม้แต่ความคิดที่จะต่อต้านซูจืออยู่ หลังจากพูดจบ หลินหวานเออก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชม เห็นได้ชัดว่าศึกที่ภูเขาเย่หลิง เย่เฉินเป็นฝ่ายชนะการต่อสู้ แต่เขาต้องการบอกโลกภายนอกว่าตระกูลเย่พ่ายแพ้ ยิ่งไปกว่านั้น ยังบอกว่าความพ่ายแพ้ทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินของตระกูลไปมากกว่าครึ่ง การเคลื่อนไหวของเย่เฉินนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ซุนจื้อตงเห็นด้วยกล่าวว่า ตั้งแต่วันนั้น หลายตระกูลไม่เห็นตระกูลเย่ในสายตาพวกเขาอีกต่อไป ในตอนนั้น ฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นจุดสิ้นสุดความแข็งแกร่งของพวกเขา ฉันยังรู้สึกเสียใจมาเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเย่เฉินจะทำสิ่งนี้โดยจงใจ หลินหวานเออพยักหน้าและพูดว่า เนื่องจากเย่เฉินได้รับชัยชนะบนภูเขาเย่หลิงในวันนั้น ตระกูลซูและวังว่านหลงต้องยอมศิโรราบต่อเย่เฉิน ไม่ต้องพูดถึงวังว่านหลง อาจให้คำมั่นว่าจะจงรักภักดีต่อเย่เฉินตั้งแต่ตอนนั้น ทางฝั่งตระกูลซู หากผู้นำตระกูลยังคงเป็นซูเฉิงเฟิง เกรงว่าทรัพย์สินของตระกูลมากกว่าครึ่ง จะต้องถูกใช้เพื่อขอร้องให้เย่เฉินวางมือ แต่ตระกูลซูได้เปลี่ยนเป็นเด็กหญิงผู้หนึ่งมาเป็นผู้นำตระกูล หลินหวานเอออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ พึมพำ นี่อาจเป็นหนี้รักอีกรายหรือไม่